โลกนี้ไม่แน่นอน ไม่ต่างอะไรกับเขาวงกต เส้นทางคดเคี้ยว วกวนไขว้ไปมา นายออกจากทะเลพิรุณโปรยและย่ำเท้าสู่สมรภูมิ จุดมุ่งหมายของแพทย์คือการรักษาและช่วยชีวิต นายช่วยชีวิตจากเงื้อมือของความตาย เพียงเพื่อจะเห็นพวกเขากลับเข้าไปอีกครั้ง การช่วยหนึ่งชีวิต ช่างง่ายได้ แต่การช่วยโลกนั้น ช่างยากเย็นเหลือเกิน ควรทำต่อหรือควรหนีไปให้ไกล นายอดที่จะถามตัวเองไม่ได้ว่า หมอจะรักษาตัวเองได้ด้วยวิธีใด พวกเขาตอบกลับว่าชัยชนะ ทุกชีวิตที่ช่วยกลับมา คือทางรอดสำหรับทุกคน ตอนนี้ นายต้องตัดสินใจเลือกอีกครั้ง ผลการรักษาครั้งนี้ รอดเหรอ หรือว่าตาย นายพร้อมจะเผชิญหน้ากับผลลัพธ์แล้วหรือยัง Jiaoqiu